ตรงนี้ป่ะ ได้ไหม
ได้เลย
เพื่อเป็น
ต้องขยับทางนี้หน่อยไหมแสงมันน่าจะแทงตาหรือเปล่า
อุ้ยสูงจัง
<laughs> มืดไหมเนาะ
อันนี้ลูกคนโต อันนี้รอรับมรดกเลยนะ
แนวนอน
อันไหน
ขอบคุณ
สาธุอนุโมทนาเลยจ้าสาธุ
ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยม
สาธุอนุโมทนาจ้า องค์เล็กหมายถึงโลหะเหรอ องค์หินสองพันน่ะเหรอ
ใช่ อ๋อสองพันเออเอาดิ
อะไรติดกางเกงเงา
น่าจะมาแรงมั้ง
ติดกางเกงอีกแล้ว
เลอะอยู่ตามวัดป่าวัดเขาจะเป็นอย่างนี้แหละเขาจะไม่ค่อยใส่กางเกงสีขาวกันเขาจะใส่สีดำ มันเลอะ
ไปบวชที่วัดเจริญธรรม
อืม
ยังลงข้างล่างไงใส่สี สีน้ำตาล
อืม
วัดป่าบ้านตา
ไม่ไม่ไปไม่ทันแล้ววัดป่าบ้านตาดปิดแล้ว หมดแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าวัดป่าเราเข้าวัดไงแล้วพวกเราจะไปกินข้าวกันไหมล่ะ ก็ไปกินข้าวเลยเสร็จแล้วเข้าวัดเพราะว่าในวัดไม่มีอะไรให้กินแล้ว เออก็จะไปกินที่ไหน ลองถามกันดูลองคุยกันดูว่าจะกินที่ไหน
อาจารย์ก็จะไลฟ์สดอ๋อในวัดที่มีสัญญาณอาจารย์ด่าไม่ได้
ไม่ลองดูจะกินไง
เดี๋ยวอาจารย์ได้ของเล่นกลับ
พัดน่าจะต้องใช้คืนนี้นะ
นะเราจริงเหรออาจารย์
ไม่มีพัดลม
อ๋อ
ใช่นอนร้อนนะจ๊ะ
ได้
ฮะ
งั้นเดี๋ยวผมลาก่อนนะอาจารย์เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่สาขา
ได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เจออาจารย์อีกทีอาจารย์น่าจะไปถึงประมาณกี่โมง
น่าจะใกล้ๆเวลาเหรอมั้ง ใช่ประมาณสิบประมาณสิบเอ็ดโมง โดยประมาณ
แล้วเนี่ยอาจารย์จะทานข้าวอย่างนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทานข้าวจากวัดไปเลย เพราะว่าน่าจะกินจากที่วัดหรือว่ายังไงหรือว่าจะให้อาจารย์ไปกินที่ร้านอะไรเราหรือเปล่า
ได้หมดเอาที่อาจารย์สะดวก
ทันก็ถ้าไม่งั้นอาจารย์ก็จะออกจากวัดประมาณสักแปดแปดโมงเก้าโมงก็เสร็จแล้วก็ออกเลย
ดี
ก็ไปเจอกันที่ร้านนั้นเลยก็ได้
โอเค
เออก็ถ้างั้นไปกินข้าวที่ร้านไม่ต้องกินข้าวที่วัดก็เสร็จแล้วบิณฑบาตเสร็จปุ๊บจัดอะไรก็ ตอนหลวงพ่อกำลังนั่งตักอาหารเราก็กล่าวลาท่าน
อาจารย์แล้วก็เราดูความเหมาะสมแล้วกัน
เออเดี๋ยวพิจารณาได้ได้ เอาตามนี้ก็ได้
สิบเอ็ดสิบโมงใช่ไหมประมาณสิบโมงครึ่งก็ได้ครับอาจารย์ไม่ต้อง
อืมได้ได้
ทานได้ก่อนเที่ยง
นัดสิบโมงดีกว่า สิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ได้ครับ
เออเพราะว่าเผื่ออาจารย์จะได้ออกจากที่นี่
ก็สิบโมงครึ่งก็ได้ก็ตามนะกำลังกำลังดีเออได้
กินจากกินเสร็จสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ได้
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากๆนะอนุโมทนาด้วยจ้าอนุโมทนานะ
พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อนุโมทนาได้จ้าอนุโมทนาได้จ้าอันนี้ไปเลยใช่ไหม
ไปเลย
ใครเพราะเขาต้องเข้าเมือง ไม่จะไปกินข้าวอะไรกันก่อนไหมก็เดี๋ยวจะไปนั่งด้วยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเข้าวัด
มันมีตรงทางก่อนขึ้นเหรอพี่มีร้านสาร
เอออีสานก็ได้นะ
เออก่อนขึ้น
เนี่ยให้พี่เจี๊ยบหาก็ได้ว่าร้านไหน
เนี่ยไปนะ
ฝากหนังสือคุณแม่ที่สร้างวัดให้อาจารย์
อ๋อขอบคุณมากเลยจ้ะ
แม่
อนุแม่ใครนะ เอ้าเหรออ๋ออนุโมทนาอ๋อเป็นคุณแม่เหรอสาธุอนุโมทก็ว่าทำไมตอนแรกจะดูรูปว่า คนเดียวกันปะวะแต่คนนี้เขาเป็นคนสร้างนี่หว่าอ๋อลูกก็ว่าทำไมเหมือนกันจังเลยสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าอนุโมทนาด้วยนะ เราก็ดูอยู่ดูแลอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรออนุโมทนาด้วยนะสาธุสาธุ
เสียแล้วแล้วก็เลยต้องให้ลูกหลานดูต่อค่ะ
อ๋อ
กำลังรักษาสิ่งที่คือไม่ให้มีอะไรมารบกวนวุ่นวายพยายามให้สงบ นะคะ
ตามปณิธานที่วางไว้เนาะ
ใช่ค่ะพยายามรักษาทุกอย่าง
ดีว่ะอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุสาธุ แล้ว อุ้ยกระปุกออมสินนี่น่ารักจังเลยอ่ะ
จะเป็นปีเสียค่ะเป็นเซรามิกนะคะ ถ้าเดี่ยวก็ร้อยหกสิบถ้าคู่ก็สามร้อยค่ะ
แต่ไอ้พวกนี้ใส่ ใส่ เหรียญมันจะดำ
กระปุก
แต่มันน่ารักอ่ะ ดูดิน่ารักไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
สีสวยด้วยค่ะ
อุดหนุนสินค้าเขาบ้าง
แต่อันนี้จะเป็นวัสดุค่ะ
เอ้ยอันนี้น่ารัก
ใช่ค่ะ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก เอาเอานี่
เอาสีอะไรคะ
มันมีสีดีอ๋อมันมีสองสีเอาอย่าง
มีสองสี
เอาสองสีอ่ะเอาอย่างละสองใบก็ได้ ไม่ไม่เอาใส่เอาแบบกล่อง
มีมีกล่องจ้ะ
โหนี่ของใครเป็นของใครบ้างเนี่ย
พี่ปัด
เป็นคนถือถือกล้องซะละ
จ้ะอันนี้จะเป็นกระบุงเซรามิกค่ะ จ้ะมีสองสีค่ะ
พัดอาจารย์ด้วยนะ
จ้า
คิดด้วยอย่าลืม
จะเป็นสี่ร้อยหกสิบจ้า
จ้านี่อะไรนี่
จะมีโปสการ์ดค่ะตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะจะมีรุ่นนี้ห้าสิบแล้วก็รุ่นเล็กจะสามสิบค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีพวงกุญแจรูปวิหารนะคะ
เออพวงกุญแจหน่อยดีกว่า
รูปเทพค่ะ
เอาพวงกุญแจกระโถนมาขายที่นี่บ้างได้ไหม เออพวงกุญแจวิหารนี่สวยจังเลยนะ กี่อันมาเนี่ย นับหน่อย คนถือกระเป๋าตังค์อาจารย์ไปไหนวะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาเอาเอาอานักการออกจ่ายจ่ายให้อาจารย์ไปก่อนไม่อะไร
ไม่เอาไม่เอา ไม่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 
ไม่ต้องไม่ต้องออกให้
สิบพอดีเลยค่ะอาจารย์
จะมาออกให้ทำไมฮะ
ไม่เอาค่ะ
สิบอัน
สิบอันนี่เหรอ
ใช่
มีอย่างอีกมีอีกไหม
มีอีกไหมคะ
พวงกุญแจวัด
พวงกุญแจวิหารนะคะ
นี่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 เออเออนี่ก็ได้เอาไป
จ้ะเป็นอันนี้
เอาจะเอาเท่าไหร่คะ
เอาสักยี่สิบอันก็ได้ ยี่สิบอันพอทุกคนไหม
ไม่พอหรอก
นักการไม่ต้องเดี๋ยวอาจารย์จ่ายเองอาจารย์จะแจกเออ ซื้อแจกคนที่มาในวันนี้
เป็นยี่สิบ
ยี่สิบคนยี่สิบพอไหม ที่มากันวันเมื่อเนี่ยที่มากันมามามากันเนี่ย เนี่ยตอนนี้เอาที่เหลืออยู่ก็ได้เดี๋ยวเอาไปที่เหลือเอาไปแจกหมอเสง
น่าจะได้นะน่าจะได้ น่าจะได้นะประมาณยี่สิบคนได้ไหม
เท่าไหร่ครับ
ตรงนี้มียี่สิบคนถึงไหมคะ
ตอนนี้เหรอไม่ถึงแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เอาไปอีกสิบถ้างั้นเอาไปสามสิบ
ประมาณประมาณยี่สิบกว่าคนครับอาจารย์
โอเคเอาไปสามสิบเผื่อหมอเสงด้วย หุย อันนี้น่ารัก เออใส่
เป็นวิหารแบบออมสินนะครับ
เออ เป็นวิหารออมสินแต่มันหยอดเหรียญไม่ได้พวกเนี้ยมันจะดำ ใครซื้อมามาฝากซื้อของฝากเขาบ้างแต่กูไม่เอาปีเสีย เดี๋ยวหาว่ากูเป็นแบบเครื่องรางของขลังอีก
อันนั้นจะเป็นออมสินวิหารค่ะ
อืมเอาไปวางบ้านสวยๆของที่ระลึก ไอ้มันมีแบบกล่องใส่หรือเปล่า ต้องเอาแบบกล่องใส่ไปป่ะ นี่กล่องเขาหรือเปล่า เอาไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่กล่องเขา กระเป๋าผ้า
สิบบาทใช่ปะ
น้ำขวดละสิบบาทจ้า
ไม่เอาไม่สวย
เป็นนะคะ
ชอบอะไรที่เป็นแบบชัดๆ
ค่ะ
อย่าไปต่อเขาของวัด เอาตาเป่าตังอาจารย์มาจ่ายเงิน
เดี๋ยวนี้ครับ
เออ ทั้งหมดเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ
พัดด้วยนะ
อาจารย์เราจำเป็นต้องใช้พัดไหม
หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ
หนึ่งพัน
แล้วอาจารย์บอกจำเป็น
เอาน้ำขวดหนึ่ง
เอาซื้อพัด
แล้วแต่เราจะร้อนไหม
น้ำขวด
ผมมีพัดลมไงครับอาจารย์ครับ
แล้วมันจะเปิดได้ทั้งคืนเลยเหรอ
แล้วเบอร์หนึ่งเปิดได้ทั้งคืนเลยนะ
แต่ว่ามีเรา
เออเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไป
แม่
เอาไหม
แม่วาน
เอาอะไร
จ่ายให้ผมก่อนได้ไหม
นี่ไงเอาตังค์อาจารย์จ่ายไปเลย
แปดสิบแล้วเท่าไหร่
เอาวันไหน
เอาอะไรนะ
อาจารย์นี้ด้วย
เออนี่ด้วย
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็น
น้ำด้วยจ้ะ
ยี่สิบค่ะ
นะ
อันนี้เท่าไหร่
แล้วก็พัดอีกอันหนึ่ง
ผมขอน้ำขวดด้วยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อ่า
จะเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบจ้ะ
น้ำอีกสองขวดพอดีสองพันพอดี
สองพันโอเค
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เอาน้ำไปอีกขวดหนึ่งนะ
นี่นี่อยู่กับผมขวดหนึ่ง
เดี๋ยวอีกขวดหนึ่งสิ
อีกขวดหนึ่งพี่กะไม่การหยิบมาแล้วไงนี่ไงขวดนี้กับขวดนี้สองขวด
โอเค โอเคครบละ
นี่กระปุกออมสินนะนะ ซื้อไปเก็บตังค์เนี่ยอย่าไปเก็บในเซฟเก็บในนี้พอเก็บในเซฟเดี๋ยวเขารู้ว่ารวย
แล้ว password pass password ที่บอกยังได้ยัง
บอกก็เหรอยังไม่ได้บอกเลย ต้องรีบบอกแล้วนะ
สีไม่เหมือนกันตรงไหนครับ
บางทีมันก็จะไม่เหมือนกัน
ระบายอะค่ะอาจารย์
เอาวันนี้เอาอันเข้ม
แต่เราสามารถ
ไม่มี bubble
ไปได้
มันจะภาวนายังไงวะ
ตัวแล้วครับ
แล้วแล้วตอยมันเหมือนอะไรยิ้มยังไงไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้เลยหน้าอย่างเงี้ย
เรานอนวัดกันไหวไหมหรือว่าจะไปนอนโรงแรม
ผมนอนวัดได้
ผมนอนได้ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่เปลี่ยนใจอยากไปนอนโรงแรม
อาจารย์เฉยๆพวกเราอะไหวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะไปนอนโรงแรมแล้วนะ
แล้วแต่นะ
อะไร
อาจารย์ยังไงก็ได้แล้วแต่พวกเรายังเปลี่ยนใจทัน
จะจะช่วยหลวงพ่อ
ก็นั่นอ่ะแล้วแต่พวกเราไงถ้าพวกเราจะอยู่ก็อยู่แค่นั้นเอง
อาจารย์ย้ำแต่คำนี้นะพี่พิจารณา
ไม่ไม่เผื่อพวกเราแบบว่าเออ
จะจะขึ้นเขาลงห้วยผม
เผื่อพวกเราอยากเปลี่ยนนี่ตอนนี้คือเรายังเดินได้อยู่ไหมเนี่ย
เดินได้อยู่ค่ะ
เขานั่งไปอย่างนั้นแหละอาจารย์
อ๋อมันตึงใช่ไหมมันตึงแผล
ใช่ค่ะ
อาจารย์หมดแล้วครับ
เอาไปขึ้นรถก่อนดีกว่าพี่หมี
ไม่รู้กุญแจแล้วล่ะ
เฮ้ยอันนี้ซื้อไปถวายพระป่ะเนี่ยถวายพระวัดป่านาคำน้อยเพราะเขาใช้พัด พัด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 ซื้อถวายพระ
จ้ะอันนี้จะสีเยอะกว่าค่ะอันนี้ตังทอนของแม่นะคะ
เอาสีแบบกักๆหน่อยถวายพระวัดป่าหน่อยถวายครูจานโต้งอันละเท่าไหร่นะหกสิบ
เป็นไรที่ไม่ว่าเลยนะ
อยากให้กล้อง
โทรศัพท์อาจารย์นะเฮ้ยโทรศัพท์อาจารย์ด้วยดีกว่าใจเย็นมันใส่ถุงเท้า
พี่การแม่การ
แล้วพี่เปรี้ยว
แม่การปาดปาดเรียกแม่การมาจ่ายเงิน
กระเป๋าอาจารย์อยู่ที่หมี
อ๋อพี่หมีพี่หมีจ่ายเงินอาจารย์คือเพิ่ม
เท่าไหร่ครับอาจารย์
หกร้อยหรือเปล่า
อะไรเท่าไหร่
อันละหกสิบ
อ๋อสิบอันก็หกร้อยครับอาจารย์
เดี๋ยวดูก่อนอันนี้มันเป็นลายนี่นี่ที่ที่มืออาจารย์ไม่เกี่ยวกับในกอง
ไม่เกี่ยวนะครับที่มืออาจารย์ก็ของอาจารย์
อันนี้สิบสองอันนี้สิบเอ็ดอยู่แล้วอันนี้สิบสองอ่ะสิบสองอัน
สิบสอง
เจ็ดเจ็ดร้อยยี่สิบ
คูณหกสิบนะคะจ้ะเจ็ดร้อยยี่สิบ
ตอนสองร้อยแปดสิบครับ
รวบเลยนะ ของพี่เปรี้ยวแล้วล่ะ
แก้วที่บ้านแบบ
เยอะนะร้อยกว่าเยอะนะยัง
แทบจะเป็นร้อยใบแล้วตอนเนี้ย
กลายเป็นลกแล้วใช่ไหม
เออมันเริ่มรกแล้ว
แก้วละร้อย เป็นแก้วเลยเหรอ
ซื้อพัดไปถวายพระ เพราะเขาอยู่ในกุฏิเขาใช้พัดกัน
เพราะว่าแรงลมพัดอันนี้ดีดี
ใช่เพราะว่าเขาไม่มี ไม่ไม่ได้ใช้พัดลมไม่ได้ใช้ไฟไงก็ใช้พัดพัด
แล้วแรงลมอันนี้ดีดี
ขอบคุณมากนะจ๊ะอนุโมทนาด้วยจ้ะ
ข้าวมาสามร้อยมา
ไป let's go แจกลมเย็นนะเนี่ย แจกความ แจกความ ฉ่ำ
ไม่ซื้อฟรีภาวนา
ขอบคุณมากจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุอนุโมทนาจ้า
เฮ้ยสี่สี่ ผมพี่ไม่กระดิกเลยอะ
ใช่ครับ
ใส่ใช้
เราเข้าวัดป่าหรือว่าไปในเมือง
เฮ้ยอะไรนะ อะไรนะอะไรนะเนสมัยก่อน
คุณคุณอะไรนั่นเลขาไอ้คุณอะไรนั่นยังไม่ได้นี่นะ
พี่หน่อย
เออยังติดต่อมาหรือยังเนาะ ใช่ใช่รูปบุญธรรมหลวงพ่อ
รู้มันครับ นี่ไม่ติดต่อมาเลยครับอาจารย์ เออเจ็ดนาทีเองจากนี้ไปร้านอาหารอ่ะ ถ้าสไลด์ลงจะน่าเกลียดนะ
พี่หมีไปไหน
ถ้าสไลด์ลงจะน่าเกลียดนะ
ไปร้านไหนบอกเขายังบอกพี่เขายัง
ได้วีสาม
แซ่บอีสาน
ไม่ล้มมาหนู ตัวอีก
เดี๋ยวถ้าล้มนะ
เอ๊ถ้าเรากลับไปเย็นเราไปนอนโรงแรมดีกว่าปะวะ เกรงใจครูจารย์ท่านเลยจังเลยวะ กว่าถ้าพวกเราจะกินกว่าพวกเราจะกินข้าวกันเสร็จอีกอะ
ยังไงก็ได้ครับผมยังไงก็ได้
เช้าค่อยมาครับอาจารย์ แล้วแต่อาจารย์ครับหรือว่าไม่
เช้ามาไม่ทันเช้ามาไม่ทันแล้ว
ได้หมดเลย
ยังไงก็ได้
เอาไงดีวะ
เอ้ยถ่ายดิถ่ายหันไปดิหันไปไหนดิเออ เฮ้ยอย่างน้อย
วันนี้ขับรถ
ความมานะ
วันนี้มารถอะไร
มามากับผมค่ะ อ้าวจริงยังมีความ
แล้วรถเข็นต้องไปคืนเขาที่ไหนอ่ะ เจี๊ยบมากับฝนเหรอ อาจารย์ยังงงๆบัญชีอยู่เลยว่ะ พี่เล็ก พี่ขวัญ แกบอกว่ามันเป็นยอดของเดือนมีนา
หมายถึงที่จ่ายสามศูนย์ไปใช่ไหม
แต่ที่ ที่ที่จ่ายแปดหมื่นกว่าบาทอะ สรุปว่ามันเป็นของเดือนมีนาหรือมันเป็นย้อนหลัง
เป็นย้อนหลังของกุมภาสามหมื่นกว่าบาทแล้วก็ที่เหลือเป็นของมีนา
ก็แสดงว่ากุมภามันจ่ายเกินกว่าสามหมื่นนะดิเพราะกุมภามันจ่ายไปแล้วนี่ก็แสดงว่ากุมภาจ่ายหกหมื่นกว่าบาท
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ของเดือนมีนาจ่ายแค่สามหมื่นกว่าบาท
ผมบอกว่าเรื่องบ้าน
แปดหมื่นน่าจะห้าหมื่นอยู่นะคะ
อ๋อแสดงว่าของมีนาย้อนไปก็คือแค่สองหมื่นกว่าบาทก็แสดงว่า
เอาใหม่นะคะเดือนสามทั้งหมดแปดหมื่นกว่าบาทใช่ไหมคะแต่เดือนสองอ่ะจ่ายไปสามหมื่นประมาณสามหมื่นห้าของมีนาห้าหมื่นกว่า
ลงไลฟ์สดไหมครับอาจารย์
ก็แสดงว่าย้อนกลับไปอีกสองหมื่นก็เท่ากับว่าห้าหมื่นเหมือนกัน
ใช่
ก็แสดงว่ากุมภากับมีนาเดือนละห้าหมื่นกว่าบาท
ใช่ประมาณนั้น ด้วยความที่ เอ่อหนังสืออ่ะมันใช้แวตไม่ได้ภาษีซื้อของหนังสือใช้แวตไม่ได้แต่พี่เขาเอาไปใช้
หนังสือใช้แบบไม่ได้หมายความว่าอะไรอ่ะ
หมายความว่ามันเป็นแวตที่ได้รับยกเว้น ก็คือต่อให้เราเสียเงินจ่ายแวตฝั่งโน้นฝั่งโน้นนำส่งแต่เราไม่สามารถเอามาเคลมได้
อ้าวทำไมอ่ะ
มันมันเป็นข้อกฎหมายของ ของ เขาเรียกอะไรนะ
อย่างนี้เราเสียเปรียบหรือเปล่าหรือปกติ
ปกติค่ะ
ไม่ได้เสียเปรียบอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่เพราะว่า
หมายถึงว่าไม่ได้เสียเปรียบทางฝั่งเขาใช่ไหมทางหนังสืออ่ะ
ไม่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 ได้เสียเปรียบเพราะว่าเราก็รับรู้ค่าใช้จ่ายทั้งก้อนในฝั่งบัญชีได้เหมือนกันแต่แค่เราเคลมแวตไม่ได้แค่นั้นเอง
โอเค ไม่หมายความว่าเราขาดดุลไหม
ไม่ค่ะ
ก็ปกติ
ไม่ปกติค่ะ
นึกว่าเราขาดดุลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ค่ะไม่ แต่ว่าเดี๋ยว
น้องผล
ได้ครับ น้องๆเขาจะขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับอาจารย์
มา ถ่ายตรงไหนตรงนี้เหรอ ย้อนแสงไหมมามาดีจ้า
จะทีละคนหรือรวมเลยรวมเลยกันแล้วใกล้ๆ
มามา
รวมรวมก่อนรวมก่อนขอทีละคน
อ่ะ ซ้อนกันตรงนี้เอามาคนละ โอเคหนึ่งสองสามครับ สวยครับโอเคเรียบร้อยแล้ว
เอาทีละคนไหม
อ่าทีละคน
เอามามาทีละคนแล้วเดี๋ยวไปส่งให้กันเนาะแล้วเดี๋ยวไปส่งให้กันเนาะนี่กล้องใครอ่ะไปส่งให้กันนะเรียบร้อยแล้วครับ
อาเชิญเลยจ้ามา
เอาเลยมา หนึ่งสองสามครับเรียบร้อยแล้วครับออกเลย
เชิญเลยจ้า
มา หนึ่งสองสามครับเรียบร้อยแล้วครับออกเลย
เชิญเลยจ้า
หนึ่งสองใกล้ๆหน่อยครับหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับออกเลย
สาธุอนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ เอามาเอาเอายางยางมาหน่อย อ่ะแจกคนละอัน สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
หนูไหว้สวยมาก
สาธุ สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ไหนใครอยู่ไหน
โอ้โหต้องให้ตามถึงที่เนาะ บางคนต้องให้แจกถึงที่เนาะ
เอาอาจารย์ผมให้ถึงที่เลย
มากอ่ะอาจารย์
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้า ครบหมดแล้วเหรอ เราเข้าวัด ถ้าจะยังตัดสินใจไม่ได้จะเอายังไงดีวะ ฮะ
ไป
ใคร
ไปกับพวกเราไปด้วย
อาจารย์
ต้องไปแหละไม่แต่ตอนเนี้ยประเด็นคือ
พี่หมีไม่ได้
แล้วแต่อาจารย์
เอายังไงวะ
แล้วแต่อาจารย์ผมแล้วแต่อาจารย์เลยครับ ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกินก็ยังได้เลยเข้าเข้าไปนอนเลยจบ
ได้หมดเลย
อาจารย์อยากพักผ่อนไหมคะ
เฉยๆอาจารย์ยังไงก็ได้
เดี๋ยวพวกหนูไปหากินกันเอง
ไม่ไม่งั้นหรือไม่งั้นเราไปนอนโรงแรมดีกว่าไหม
โรงแรม ครับก็แล้วแต่ก็ได้ครับ
แต่ว่าถ้างั้นอาจจะเพราะว่ามันเย็นแล้วกว่าจะกลับมากินข้าวกว่าจะกลับเข้ามาในวัดใช่มัน
เกรงใจวัดเขาใช่ครับอาจารย์
ถ้าไม่งั้นอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวผมจะได้โทรบอกพี่หน่อย
เดี๋ยวเออกลับเข้าวัด แล้วเราจะได้แบบไม่ต้องบีบตัวเองเกินไปด้วย
ครับ
แล้วก็มาใส่บาตรไม่ทันไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้าเราไปใส่บาตรท่านสวดแสงธรรมเป็นประจำ
ครับ ได้ครับได้
ถ้างั้นเดี๋ยวจะเข้าวัดป่านาคำน้อยก่อน เข้าไปถวายครูปัจจัยครูบาครูจันโตจะเข้าไปด้วยกันไหม
แล้วเดี๋ยวค่อยตามกันไป
แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปงานแล้วก็ออกไปกินข้าวแล้วก็ไปโรงแรม
ตามไปด้วยกัน
ตามตามกันมาเนี่ยแหละปะ
อ่ะถ้างั้นไปวัดป่านาคำน้อยอีกรอบหนึ่งไปขอไปกราบ
วัดป่านาคำน้อย
ไปกราบครูจันโต้งก่อนเออ
อาจารย์ได้ต่อบนเกวียนไหมครับเออบนรถ
อ่ะไป
ไป
รู้ว่าเสี่ยงแต่ต้องต้องขอลอง
อันนี้ช่วงหลังนะอาจารย์เอาแต่พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เออรู้ว่าเสี่ยงขอให้ลอง ไม่เป็นไรมีช่องสำรองอยู่
อาจารย์เอาดนตรีด้วยไหมครับ
น้ำมนต์ได้สติ๊กเกอร์หรือยังได้พวงกุญแจหรือยังเอามาพวงกุญแจหน่อย
นะขึ้นมาแล้วนะ